I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยเป็นเรื่องที่ยากที่จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ ถ้าหากทีมยังเล่นด้วยฟอร์มที่ต่ำกว่ามาตรฐานเหมือนกับเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์หลังจบเกมทางช่องสกายสปอร์ตด้วยความรู้สึกที่เจ็บปวดหลังเห็นลูกทีมเล่นกันด้วยฟอร์มที่ต่ำกว่ามาตรฐาน จนเป็นเหตุทำให้ลิเวอร์พูลบุกพ่ายเลสเตอร์ซิตี้ หนึ่งศูนย์ ด้วยฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ จนทำให้ในตอนนี้ทีมหงส์แดงมีแต้มตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปไกลถึง หก คะแนนเข้าไปแล้ว พร้อมยอมรับว่าการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้กลายเป็นเรื่องที่ยากสำหรับลิเวอร์พูลไปเป็นที่โหล่แล้ว โดยทางด้านเจอร์เก้นคล็อปนะครับยอมรับว่าลูกทีมของเขานั้นกังวลถึงเรื่องการทำแต้มไล่ตามแมนเชสเตอร์ซิตี้มากจนเกินไป เพราะก่อนที่จะลงสนามลิเวอร์พูลมีแต้มตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ หก แต้ม และหากสามารถเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้ในเกมนัดนี้ แต้มของลิเวอร์พูลจะเหลือกลับมาตามเพียงแค่ สาม แต้มเท่าเดิม แต่ความคิดทั้งหมดนั้นมันทำให้ลูกทีมของเขานั้นกดดันจนเกินไป จนทำให้เล่นกันไม่ออกและเกร็งกันไปหมด สุดท้ายเมื่อเราไม่สามารถทำอะไรคู่แข่งได้ เราก็กลายเป็นฝ่ายถูกลงโทษในที่สุด ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเจ็บใจ เป็นอย่างมากสำหรับตัวเขาในฐานะผู้จัดการทีม หลังจากจบเกมไปแล้วผมก็ได้บอกกับลูกทีมไปแล้วว่า ไม่ต้องไปสนใจผลงานของคู่แข่งอีกต่อไปแล้ว และให้ทุกคนทำผลงานในแต่ละนัดที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุด ตอนนี้ทีมของเรามีโอกาสถูกทิ้งไปไกลถึง สิบสอง คะแนน ถ้าหากแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ในเกมในนัดถัดไป และทีมลิเวอร์พูลของพวกเราจะบุกไปเยือนเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อีกด้วย และหากเป็นแบบนั้นจริงๆ โอกาสการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ของพวกเราจะจบลงในทันทีในสัปดาห์หน้า เพราะมันเป็นเรื่องที่ยากมากที่เราจะไล่ตามแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ทันเมื่อถูกทิ้งห่างไปถึง สิบสอง คะแนน แต่ถึงอย่างนั้นนะครับผมก็ยังคิดในแง่บวกว่าทีมลิเวอร์พูลยังมีโอกาสสำหรับการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ ดังนั้นเราจะพลาดไม่ได้อีกต่อไปแล้ว และต้องพยายามเก็บชัยชนะให้ได้ทุกเกมนับจากนี้ ผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากๆที่เราจะบุกไปเอาชนะเชลซีได้ถึงถิ่นของพวกเขา แต่มันก็เป็นทางเดียวที่จะทำให้เราอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ต่อไป ผมยอมรับว่าผมผิดหวังกับฟอร์มการเล่นของทีมในเกมในนัดนี้เป็นอย่างมาก เราเล่นกันเหมือนคนที่กดดันแบบสุดๆ ตอนนี้เราต้องกลับมาเล่นฟุตบอลแบบธรรมดาและไม่กดดัน และเก็บชัยชนะแบบธรรมดาธรรมดาให้ได้ เราต้องมองว่าเราไม่ใช่ทีมใหญ่อีกต่อไปแล้ว แต่สิ่งสำคัญเรามีเพียงเรื่องเดียวก็คือการเก็บชนะให้ได้ในทุกๆนัด จากนั้นช่วงท้ายฤดูกาลเราค่อยมาดูกันอีกทีว่าคะแนนที่เราเก็บได้นั้นมีเพียงพอต่อการคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้หรือไม่ เวอร์กิล ฟานไดค์ออกมาขอโทษเพื่อนร่วมทีมว่าเขาประมาทเองที่ประกบห่างจนเกินไปจนทำให้ทีมเสียประตู เวอร์กิล ฟานไดค์นะครับประกันหลังชาวฮอลแลนด์ของลิเวอร์พูลออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมาแมนๆนะครับว่าตัวของเขาและเพื่อนร่วมทีมทุกคนยังคงมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องเร่งปรับปรุงแก้ไขโดยด่วนและต้องแก้ไขให้เสร็จสิ้นภายในนัดถัดไปก่อนที่จะมีโอกาสในการคว้าแชมป์ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้จะหลุดลอยไปอีกครั้งเหมือนช่วงวิกฤตตัวผู้เล่นเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ โดยฟานไดค์กล่าวให้สัมภาษณ์กับทาง Amazon Prime Video หลังจบเกมไว้ว่าก่อนอื่นเลยผมขอต้องยอมรับว่าเลสเตอร์ซิตี้เล่นดีกว่าทีมลิเวอร์พูลของเราเป็นอย่างมากในเกมในนัดนี้นักเตะเลสเตอร์ซิตี้ทุกคนมุ่งมั่นที่จะเอาชนะเราให้ได้ในเกมนัดนี้หลังจากที่พวกเราเพิ่งเขี่ยพวกเขาตกรอบคาราคัพเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเกมนี้ทีมของเรามีการจบสกอร์ที่ไม่ดีพอทั้งที่เรามีโอกาสยิงประตูขึ้นนำพวกเขา สามถึงสี่ ลูกด้วยซ้ำไปผมคิดว่าเกมนี้ทีมของเราสมควรได้รับชัยชนะเพราะมีโอกาสจบสกอร์มากกว่าแต่ฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้เมื่อเราลงโทษพวกเขาไม่ได้สุดท้ายก็กลายเป็นทีมของเราเองที่ถูกลงโทษ และอีกเรื่องที่ผมต้องออกมาพูดก็คือผมอยากจะขอโทษเพื่อนร่วมทีมรวมถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนที่ตัวผมนะครับตามประกบอเดมาลุกแมนในระยะที่ห่างจนเกินไปจนทำให้เขาสามารถยิงประตูชัยได้ในนาทีที่ ห้าสิบเก้า ซึ่งมันเป็นโอกาสการยิงเข้ากรอบประตูครั้งแรกของพวกเขาและมันก็เป็นประตูไปแบบน่าเจ็บใจผมยอมรับว่าผมประมาทจนเกินไปเพราะไม่คิดว่าเขาจะยิงประตูในจังหวะนั้นตลอดทั้งเกมเลสเตอร์ซิตี้ไม่ได้สร้างความอันตรายให้กับพวกเราเลยแต่ลูกยิงที่เป็นประตูชัยนั้นต้องยกเครดิตให้กับพวกเขาเพราะเป็นลูกยิงที่ดีจริงๆตอนนี้ทีมของเรามีโอกาสในการทำคะแนนไล่ตามแมนซิตี้อีกครั้งและมันอาจจะเป็นเกมสำคัญที่จะเป็นจุดเปลี่ยนของฤดูกาลของพวกเราแต่ที่นั้นผมก็ยืนยันว่าผมจะไม่ยอมแพ้ทุกทีมย่อมมีช่วงจังหวะที่ย่ำแย่ของฤดูกาลและผมก็หวังว่าแมนซิตี้จะพบกับช่วงเวลาที่ยากลำบากของฤดูกาลในเร็วๆนี้การที่ถูกทิ้งห่างไปหกคะแนนนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะไล่ตามได้ทันโดยเฉพาะการที่เราต้องไล่ตามทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้เราทุกคนต้องกลับมามองตัวเองอีกครั้งว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปบ้างในเกมในนัดนี้และเรียกสติของตัวเองกลับขึ้นมาอีกครั้งมันน่าเสียดายที่เราเก็บคะแนนไม่ได้ในเกมนัดนี้แต่ผมก็หวังว่าทีมจะสร้างโมเมนตัมที่ดีและกลับมามีลุ้นแชมป์แข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้จนถึงช่วงจบฤดูกาล โมเซ่เอนริเก้แนะลิเวอร์พูลดึงตัวซนฮึงมินมาร่วมทัพโดยด่วนหลังได้เห็นซาดิโอมาเน่หมดสภาพในเกมล่าสุด โมเซ่เอนริเก้นะครับอดีตกองหลังของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาโพสต์ในอินสตาแกรมล่าสุดเรียกร้องให้อดีตต้นสังกัดเก่าของเขานั้นเร่งคว้าตัวซนฮึงมินกองหน้าดีกรีทีมชาติเกาหลีใต้เข้าสู่สโมสรโดยด่วนนะครับพร้อมชี้ว่าหากลิเวอร์พูลดึงตัวกองหน้าตี๋น้อยรายนี้เข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จแล้วหรือก็ผมมองว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาที่สมบูรณ์แบบสำหรับลิเวอร์พูลและของเจอร์เก้นคล็อปนะครับ ผมได้นั่งดูเกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูลบุกไปพ่ายกับเลสเตอร์ซิตี้ หนึ่งศูนย์ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา มันเห็นได้ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่หาโอกาสทำประตูคู่แข่งได้เยอะมากๆนะครับ พวกเขาสามารถโจมตีคู่แข่งได้แบบทุกทิศทุกทาง แต่น่าเสียดายพวกเขากลับทำประตูได้ไม่เฉียบคมในจังหวะสุดท้าย และพลาดโอกาสการทำประตูไปหลายครั้งในเกมนี้ โดยเฉพาะฟอร์มการเล่นของซาดิโอมาเน่ที่มีจังหวะปิดบัญชีมากมายในเกมนัดนี้ แต่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นสกอร์ได้เลยแม้แต่ลูกเดียว ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไม่ได้ในเกมนัดนี้ ทั้งที่สถิติก่อนหน้านั้นลิเวอร์พูลคือทีมทีมเดียวที่ยิงประตูคู่แข่งเฉลี่ยละนัดละสามลูกเลยทีเดียว และจากที่ผมได้เห็นฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลในเกมนัดนี้ ผมรู้ได้ทันทีว่าลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องมีซนฮึงมินสตาร์กองหน้าทีมชาติเกาหลีใต้ของท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่ภายในทีม เพราะเขาเป็นนักเตะที่มีความเร็วและความคล่องตัวเป็นอย่างมาก รวมถึงมีการจบสกอร์ที่เฉียบขาดไม่แพ้โมซาลาห์ดังนั้นหากลิเวอร์พูลได้เขามาร่วมทีมแทนที่ในตำแหน่งของซาดิโอมาเน่ คุณก็ลองคิดดูว่าลิเวอร์พูลทางฝั่งขวามีโมซาลาห์ฝั่งซ้ายมีซนฮึงมินและตรงกลางมีดิโก้โจต้าลิเวอร์พูลจะกลายเป็นทีมที่มีเกมรุกสุดอันตรายมากแค่ไหน ดังนั้นผมจึงอยากเรียกร้องให้ลิเวอร์พูลลองพิจารณาคว้าตัวซนฮึงมินเข้าสู่ทีมโดยด่วน เพราะผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะได้รับประโยชน์จากดีลนี้เป็นอย่างมาก โมเซ่เอนริเก้กล่าวกับสเตเดียนออสโล ส่วนทางด้านเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตัวของเขานั้นชื่นชอบฝีเท้าของซนฮึงมินและเควินเดอบรอยน์เป็นอย่างมาก และฝันว่าสักวันหนึ่งหากมีโอกาสตัวเขาก็อยากร่วมเล่นฟุตบอลร่วมกับนักเตะทั้งสองคนนี้ โดยคำพูดดังกล่าวมันยิ่งตอกย้ำว่านักเตะอย่างซนฮึงมินนั้นมีความแข็งแกร่งมากแค่ไหนนะครับ ถึงแม้ว่าหลายฝ่ายนะครับจะมีความคิดในแบบนั้น แต่มันก็แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่ท็อตแนมสเปอร์จะยอมปล่อยตัวซนฮึงมินออกจากทีมนั่นเพราะณตอนนี้นักเตะรายนี้เหลือสัญญากับสโมสรจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ และไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่สเปอร์จะต้องปล่อยนักเตะที่ดีที่สุดของพวกเขามาให้กับลิเวอร์พูลที่เป็นคู่แข่งร่วมลีก ไม่ว่าหลายฝ่ายอยากจะเห็นเขาย้ายมาสวมชุดแข่งขันลิเวอร์พูลแต่มันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้วนั่นเอง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ